แล้วก็สวยด้วยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
รถชาวบ้านเหมือนเดิมใช่ อากาศเริ่มแล้วภูทอกถึงก่อน ไปภูทอกก็ได้งั้นอ่ะเดี๋ยวไปภูทอก
อะไรไหมคะ
ไปภูทอกไปภูทอก
พาเพื่อนๆมาชมของฝากเชียงคานนะครับ
หนึ่งค่ะ
วันนี้เยอะแยะมากมาย พามาชมวิถีชาวบ้านเชียงคาน ชมตลาดแก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
ข้าวเกรียบเส้นถั่วคั่วทราย
นี่ครับ ของชิมของอร่อยจากเชียงคาน
ได้นะคะ
ครับของฝากของอร่อยจากเชียงคาน
กล้วยเป็นยังหน่วยหน่อยเฮะ
ก็กล้วยตัวเดียวลมพัดลมพัดหักอ่ะ
น้ำห้วมหลัก
ตัวละหก
ค่ะเที่ยงคำไม้ละสิบบาทค่ะคุณอา
เมี่ยงคำไม้ละสิบบาท อร่อยอร่อยเลย
ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะลองไหมคะโอ้น้ำสูง
ของฝากจากอำเภอเชียงคาน
มะพร้าวแก้วค่ะ
มาชมกันเลยครับมะพร้าวแก้วนะครับ มีขั้นตอนการผลิตมะพร้าวแก้วด้วยนะครับทำแต่เช้าเลยครับแม่ค้า
ค่ะ มีการต้มค่ะ
หวานกลาง หวานกลางหรือหวานมาก
หวานทำหวานน้อยค่ะ
หวานน้อยนะครับ
แต่ไม่หวานเลยไม่ได้ เพราะว่ามะพร้าวแก้วส่วนประกอบหลักๆคือน้ำตาล
นี่ครับแพ็คกล่องสำหรับ คุณลูกค้าที่สนใจเป็นของฝากนะครับ จากอำเภอเชียงคานครับแก่งคุดคู้
ชิมได้นะคะ มีเกรด A เกรด B ค่ะ ชิมได้นะคะ
แกเกรดอะไรนะ
เกรด A จะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ถ้าเกรด B คือเนื้อมะพร้าวมันจะแก่ขึ้นมานิดนึง
อืม นี่ครับมาชมขั้นตอนในการผลิตมะพร้าวแก้วกัน ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ